มุกดาหารแถลงข่าว งานแสดงและเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ISAN Trade Fair 2022 @Mukdahan เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ นายวุฒิชัย เสาวโกมุท รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นางลักขณา บุญนำ พาณิชย์จังหวัดมุกดาหาร นางสาววรรณา บุดดีสิงห์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร ร่วมแถลงข่าว งานแสดงและเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ISAN Trade Fair 2022 @Mukdahan ณ โรงแรม Hotel MUQ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งงานดังกล่าวกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับจังหวัดมุกดาหาร โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมุกดาหารกำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม จนถึงวันที่ 4 กันยายน 2565 ณ บริเวณสนามหน้าศาลาจังหวัดมุกดาหาร ภายใต้แผนบูรณาการพัฒนาพื้นที่ระดับภาค ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และโครงการยกระดับการค้าภาคอีสาน สู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจระหว่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านอีกทางหนึ่ง กิจกรรมในงานที่จัดขึ้นประกอบด้วย การแสดงและจำหน่ายสินค้า โดยจำหน่ายสินค้าดี สินค้าเด่น ได้แก่ ของใช้ ของตกแต่ง ระดับพรีเมียม คุณภาพส่งออก ผ้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้า และเครื่องแต่งกาย สมุนไพร อาหารและเครื่องดื่มแปรรูป จากทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ในโดมปรับอากาศจำนวนกว่า 200 คูหา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน การเจรจาจับคู่ธุรกิจในวันที่ 2 กันยายน 2565 ณ บริเวณอาคารโดมปรับอากาศ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งผู้ประกอบการที่สนใจสามารถพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการโดยตรง ภายในงานก่อนเข้าร่วมการเจรจาได้ กิจกรรมส่งเสริมการขายโดยการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสาน และศิลปินนักร้องพร้อมหางเครื่อง ตลอดงานจัดเต็มภายในงานเช่น วันที่ 31 สิงหาคม หมอลำ แพรวพราว แสงทอง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 1 กันยายน เจมส์ จตุรงค์ จากรายการไมค์ทองคำ 2 กันยายน นุช วิลาวัลย์ 3 กันยายน ตรี ชัยณรงค์ 4 กันยายน อาร์ม ชุติมา การลดแลกแจกแถมวันละ 2 รอบ มีเช้ากับบ่าย และมีไลฟ์สดทุกวัน หยุดเชื้อ แต่เราไม่หยุดช็อป ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีการตรวจ ATK ผู้ประกอบการก่อนเข้าร่วมงานทุกคน หรือช็อปผ่านออนไลน์เพจ ISAN Trade Fair 2022 ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานชมงานได้ฟรี และเลือกซื้อเลือกชมผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพจากผู้ประกอบการโดยตรง ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม จนถึงวันที่ 4 กันยายน ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร นิวส์ 24 กฤษณพงษ์ แก้วเทศ เดวิด โชคชัย ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน